สวัสดีครับ Dannttam Gamer นะครับผมวันนี้เราจะมาบอกข่าวดีเกี่ยวกับ อาร์ โอ วี Series ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนวันดีตีป้อมนะครับผมเราก็จะมาสรุปกันว่ามีอะไรบ้างนะครับที่แจกกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ควรที่จะรู้ไว้แล้วก็เข้าเกมในช่วงเวลานี้นะครับผมแจก skin นะครับของเพนกับของโอมานั่นเองก็คือการชวนเพื่อนกลับมาเล่นนะครับ ซึ่งเพื่อนต้องมีรูปสัญลักษณ์โพแดงนะครับ เล่นกันแต่ละครั้งก็จะได้คะแนนนะครับ หนึ่งรอบจะได้ทั้งหมด หนึ่ง คะแนน แต่ถ้าชวนเพื่อนแล้วเพื่อนกลับมาจะได้ ห้า คะแนนนะครับ ต่อมาแจกบัตรป้องกันดาวด้วยนะครับผมก็คือทำการสะสมเหรียญปิดเทอมสุดมันนะครับ ก็ทำตามกิจกรรมที่เขาให้ไว้นะครับ แล้วก็เอามาแลกบัตรกันดาวได้นะครับ ตรง ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี skin ของเอเลนดอร์ด้วยนะครับผม แล้วก็มีฮีโร่ใหม่ก็คือ Brighter แล้วก็แจกฮีโร่อีกสองตัวนะครับ แล้วก็ไขปริศนาแสงปะทะมืดด้วย อ่า จริงๆแล้วฮีโร่ Brighter ผมเคย spoil ไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ ผมก็ไปหาดูได้นะครับ โอเค เราจะมาดูก่อนนะครับ skin เอเลนดอร์ที่จะนำมาแจกนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าเราจะได้ skin นี้แบบฟรีๆเลยนะครับผมก็เพียงแค่เข้าร่วมกิจกรรมตามที่เขาจะออกกำหนดการมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอครบจำนวนวันเนาะ แล้วก็มีแจกฮีโร่ด้วยนะครับผมก็คือแจกเอลสุ
For the tribe.
ซึ่งเป็น carry นั่นเอง ซึ่งผมก็มีแล้วนะครับแล้วก็แจกเรียวมะด้วยนะครับผม ซึ่งผมก็มีแล้วเช่นกันนะครับ เรียวมะ อ่า
教頭は今日にあ I draw my blade once again.
แล้วก็มีร่วมกระดานอีกด้วยนะครับผม ก็ต้องรอดูว่าของรางวัลจะเป็นอะไร แล้วก็มีฮีโร่ตัวใหม่ตัวที่ หนึ่งร้อยหก ที่กำลังจะเข้านะครับผม คือ Brighter นั่นเอง สำหรับวันนี้ก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม